สายฝนเพื่อนอธิษฐานค่ะวันนี้เราจะมาอธิษฐานด้วยกันนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการเพื่อนอธิษฐานนะคะเราก็มาอธิษฐานเห็นพ้องต้องกันก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยเราจะมานัดแนะกันก่อนนะคะเราก็จะเริ่มจากการยกย่องพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นใครในชีวิตของพวกเรานะคะจากนั้นเราก็จะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าจากนั้นเราก็จะอธิษฐานกับพระองค์นะคะเอาละเราเริ่มเลยเนาะค่ะให้เราหลับตาลงนะคะแล้วก็ให้เราระลึกถึงความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงมีต่อเราอาเมนเมื่อสายฝนนำหัวข้อขึ้นมาพี่น้องก็อธิษฐานไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ ฮาเลลูยา พระเจ้าทรงแสนดีตลอดเวลาตลอดเวลาพระเจ้าทรงแสนดี ฮาเลลูยาแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าพระบิดาพวกเราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนแล้วขอสรรเสริญในความดีและความรักมั่นคงของพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงองค์เดียวพระองค์ทรงเป็นผู้ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระองค์ทรงมีพระนามว่าเราเป็นพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของพวกเราเมื่อเราหิวพระองค์ทรงป้อนให้กับเราทรงจัดเตรียมจัดหาให้กับเราเมื่อเราหนาวพระองค์ก็จัดเตรียมผ้าห่มคลุมกายให้กับพวกเราพระองค์ทรงแสนดีพระองค์ทรงรักเราพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของพวกเราพระองค์ทรงเป็นองค์เจ้าชีวิตของพวกเราพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของพวกเราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงทำคุณให้ฝนตกจากฟ้าให้มีฤดูเกิดผลพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งเพื่อที่ ให้เราลูกของพระองค์นั้นสามารถอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขด้วยการขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งเตรียมไว้ให้กับพวกเราลูกของพระองค์และพระองค์ก็ทรงสร้างพวกเราขึ้นมาให้เป็นลูกของพระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่โดยความเชื่อฟังของพระเยซูคริสต์โดยการยอมตายที่กางเขนของพระเยซูคริสต์ทำให้เราทั้งหลายได้กลับมาเป็นลูกของพระองค์ได้มาเป็นผู้ชอบธรรมเมื่อพระองค์ได้ตายแทนเราและพระองค์ได้ฟื้นขึ้นจากความตายแทนเราและพระองค์ก็ให้เราได้เป็นผู้ชอบธรรมผ่านทางความเชื่อบัดนี้พวกเราทั้งหลายได้มาเป็นผู้ชอบธรรมก็โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เราขอขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์เทิดทูนพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน อาเมนฮาเลลูยา เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าของพวกเรายิ่งใหญ่ทรงครอบครองอยู่เหนือสวรรค์ด้วยรักฤทธิปัญญาเลิศล้ำพระเจ้าของพวกเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าของพวกเรายิ่งใหญ่ทรงครอบครองอยู่เหนือสวรรค์ด้วยรักฤทธิปัญญาเลิศล้ำพระเจ้าของพวกเรายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งพระเจ้า ของพวกเรายิ่งใหญ่ทรงครอบครองอยู่เหนือสวรรค์ด้วยรักฤทธิปัญญาเลิศล้ำพระเจ้าของพวกเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าของพวกเรายิ่งใหญ่ฮาเลลูยาพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของพวกเราเราเข้ามานมัสการสรรเสริญเทิดทูนบูชาพระองค์ในวันนี้ร่วมด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนพระเจ้าพระบิดาเราเข้ามาอธิษฐานขอสารภาพความผิดความบาปและขอรับการชำระโดยพระโลหิตของพระองค์เวลานี้ให้พี่น้องเริ่มเปิดปากพูดสารภาพบาปกับพระเจ้าในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำผิดบาปทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวและขอรับการชำระโดยพระโลหิตพระเยซูด้วยกันค่ะ พระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่เมื่อเราสารภาพบาปพระองค์ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ก็จะทรงโปรดอภัยให้กับเราขอบคุณที่พระองค์ทรงให้อภัยเราและไม่จดจำความผิดของเราพระเจ้าพระบิดาเราอธิษฐานขอบพระคุณพระโลหิตพระเยซูที่ชำระเราให้มาเป็นผู้ชอบธรรมบัดนี้เราทั้งหลายได้มาเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อเราคือผู้ชอบธรรมและคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลขอบคุณพระองค์ในวันนี้ที่เราได้มาอธิษฐานเห็นพ้องต้องกันพระองค์บอกว่าที่ใดๆที่มีสองสามคนขึ้นไปนมัสการสรรเสริญอธิษฐานกับพระองค์พระองค์ก็จะทรงโปรดอยู่ด้วยพระองค์ก็จะทรงโปรดฟังพวกเราบัดนี้เราเข้ามาอธิษฐานสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันพระบิดาแล้วเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของพวกเราทั้งหลาย บัดนี้ให้พวกเราเริ่มเปิดปากขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำเพื่อเรานะคะ ฮาเลลูยาพระเจ้าพระบิดาเราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่เรารู้และสิ่งที่เราไม่รู้สำหรับทุกๆสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเราและพระองค์ทรงกำลังทำอยู่ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตและลมหายใจของพวกเราขอบคุณพระองค์สำหรับครอบครัวที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารการกินที่เราไม่ขาดเลยสักมื้อเดียวขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงจัดเตรียมการสร้างที่พระองค์ทรงสร้างพวกเราตามฉายาตามอย่างของพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับดวงตาที่มองเห็นขอบคุณพระองค์สำหรับนิ้วมือนิ้วเท้ามือเท้าแขนขาร่างกายของเราเอ่อทุกส่วนในร่างกายของเราที่เรามีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงทุกประการขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงจัดเตรียมที่มากเกินกว่าที่เราจะคิดหรือขอได้ที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราเราอธิษฐานขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน พระเจ้าพระบิดาเราอธิษฐานขอมอบเอ่อทุกคนในครอบครัวของเรา ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองพวกเราทั้งหลาย ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง ให้รอดพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง ให้รอดพ้นจากความยากจน ความขัดสน ความขาดแคลน ให้รอดพ้นจากอุบัติเหตุ อุบัติภัย ให้รอดพ้นจากโรคระบาดต่างๆ เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา เราอยู่ในพระเยซูเราจึงได้รับความรอด เราขอบคุณพระองค์ เราไม่กลัวสิ่งใด เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ที่พวกเราทั้งหลายนั้นเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์ ขอบคุณที่พระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของพวกเราและพวกเราเป็นร่างกายของพระเยซูคริสต์ เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์ ในเอเฟซัสได้กล่าวไว้ว่า พระเยซูคริสต์นั้นได้ปราบมารซาตานไว้ใต้พระบาทของพระองค์ มารซาตานมันก็อยู่ใต้เท้าของเราด้วยเพราะเราคือพระกายของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่เรามีชัยชนะยังเหลือล้น และพระองค์ทรงเรียกเราว่า ผู้ที่เป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเรียกเราอย่างไร เราก็เป็นเช่นนั้นในชีวิตของพวกเรา เราขอมอบถวายวิญญาณจิตใจร่างกายของเราและทุกคนในครอบครัวของเราไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าร่วมด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน ให้เป็นไปตามที่เราอธิษฐานนะคะ วันนี้เราจะเอาข้อพระคัมภีร์จากสดุดีหนึ่งร้อยสามสิบเก้าสักสองข้อมาอธิษฐานด้วยกันนะคะ เราอาจจะมีความกังวลนะคะ ถึงว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะทำยังไงนะคะ ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง เรื่องที่เราเจออยู่จะเป็นยังไง วันนี้เราจะอธิษฐานมอบความ ละความกระวนกระวายไว้ให้กับพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงห่วงใยเรานะคะ แล้วก็เราจะเอาถ้อยคำพระเจ้ามาอธิษฐานกันนะคะ เพราะว่าพระองค์จะทรงตอบเราตามถ้อยคำของพระองค์ที่เขียนถึงเรา อาเมนนะ ในสดุดีหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ ข้อที่สี่ ข้าแต่พระยาเวห์แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว อาเมน หมายความว่ายังไง พระองค์ทรงรู้จักเรา พระองค์ทรงรู้ว่าเดี๋ยวเราจะพูดอะไร ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้สึก ไม่มั่นคง รู้สึกกลัว รู้สึกกังวล รู้สึกเครียด ยังไม่มีคำตอบ ยังไม่รู้คำตอบ ไม่ต้องกลัว พระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่ง อาเมนนะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่สิบหก พระเนตรของพระองค์เห็นข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปทรง ก็คือตั้งแต่เรายังไม่เกิดเนี่ย พระองค์ทรงตั้งใจจะให้เราเกิดและเห็นเราล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ วันทั้งสิ้นที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้นถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลย อาเมน พระองค์ทรงตั้งใจให้เราเกิดมาและพระองค์ก็ได้บันทึกวันทั้งสิ้นของเราไว้ในหนังสือของพระองค์ หมายความว่าชีวิตของเรานั้นเราอย่าไปกลัวว่าเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาพรุ่งนี้ได้ เราจะไม่สามารถเอ่อ หลุดพ้นจาก ปัญหาของวันพรุ่งนี้ได้เราจะไปเราจะผ่านไปได้เพราะว่าฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่แปดได้กล่าวว่าพระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมเมื่อวานนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจนะคะเมื่อวานนี้พระองค์ทรงช่วยเราวันนี้พระองค์ก็ทรงช่วยเราและพรุ่งนี้พระองค์ก็จะทรงช่วยเราและพระองค์ก็จะช่วยเราสืบสืบไปเป็นนิจอาเมนนะคะอาเมนอาเมนคือให้เป็นไปตามนั้นเมื่อเราพูดคำว่าอาเมนให้เรามั่นใจเลยว่าเราเชื่อเราจึงพูดอาเมนนะเพราะว่าทุกพระสัญญาของพระเจ้านั้นใช่และอาเมนนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำพระเจ้าเอาละเรามาอธิษฐานตามถ้อยคำพระเจ้าที่พูดถึงเราในวันนี้ด้วยกันเนาะพระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงบอกกับเราว่าพระองค์ทรงสร้างเราพระองค์ทรงตั้งใจสร้างเราพระองค์กำหนดวันเวลารูปร่างของเราก่อนที่เราจะเกิดพระองค์ทรงบันทึกเรื่องราวของเราไว้ในหนังสือของพระองค์แล้วก่อนที่เราจะเกิดมาด้วยซ้ำพระเจ้าพระบิดาเราจึงไม่กลัวสิ่งใดเรารู้ว่าเรื่องราวของเรานั้นมันอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้ามันอยู่ในสายตาของพระเจ้ามันอยู่ในหัวใจของพระเจ้าและพระองค์ทรงเริ่มต้นการดีในชีวิตของพวกเราพระองค์ก็จะทำให้สำเร็จพระเจ้าพระบิดาวันนี้เราขอมอบภาระหัวใจต่างๆที่เรารู้สึกกลัวรู้สึกไม่มั่นคงรู้สึกกระวนกระวายนั้นไว้ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเราเป็นเพียงมนุษย์พระเจ้าพระบิดาขอทรงโปรดอภัยให้กับเราทั้งหลายในเวลาที่เรากลัวและกังวลถึงว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอภัยความผิดความบาปให้กับเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงบอกกับเราในมากมายหลายคำหลายตอนในพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้ว่าอย่ากลัวเลยเพราะพระองค์ทรงสถิตกับเราเราขอสารภาพบาปและกลับใจใหม่จากความกลัวทั้งหลายเราขอตัดขาดและตัดสัมพันธ์กับความกลัวบัดนี้เราขอรับความเชื่อเข้ามาแทนที่ความกลัวแล้วในพื้นที่ใดๆก็ตามที่เราอ่อนแอแล้วเราไม่สามารถเชื่อได้หรือเราอ่อนแอในความเชื่อเราเข้ามาขอรับพระคุณความสามารถจากพระบิดาที่เราจะสามารถมีชัยชนะอยู่เหนือความกลัวได้ในทุกพื้นที่ในชีวิตของเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนพระเจ้าพระบิดา เราอธิษฐานขอมอบเรื่องราวที่เป็นปัญหาของเราวันนี้นะคะพี่น้องมีปัญหาอะไรให้เราพูดปัญหากับพระเจ้านะให้มอบปัญหานั้นให้กับพระเจ้าให้เราใช้เวลานี้แล้วพูดปัญหาของเราออกมาแล้วมอบปัญหาให้กับพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาลูกมอบปัญหาทั้งหมดที่ลูกได้กล่าวไว้ให้กับพระเจ้าลูกวางใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกวางใจในความรักของพระองค์ที่ทรงมีต่อลูกขอบคุณที่พระองค์ทรงจัดการกับปัญหาทุกอย่างให้กับลูกได้ขอบคุณที่พระองค์จะทรงให้สติปัญญากับลูกในการที่จะก้าวไปแต่ละก้าวด้วยความเชื่อกับพระองค์ในการที่จะดำเนินชีวิตในทุกย่างก้าวนับตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไปที่พระองค์จะทรงนำพวกเราทั้งหลายเราจะไม่ต้องกลัวสิ่งใดเพราะพระองค์ทรงจูงมือพวกเราอยู่พระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอพระองค์ทรงเป็นโล่ ล้อมรอบเราไว้เราจึงไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเราและเรื่องราวของเรานั้นถูกเขียนไว้แล้วเป็นเรื่องที่ดีเป็น น้ำพระทัยของพระเจ้าเราอธิษฐานขอให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของตัวเรา สามีของเราสำหรับคุณผู้ชายนะคะภรรยาของเราคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของเราลูกๆของพวกเรา เราอธิษฐานขอมอบตัวเราและครอบครัวของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าขอพระเมตตาความรักของพระองค์พระสิริของพระองค์ความเอ่อความรักความ เมตตาสงสารของพระองค์ความโปรดปรานของพระองค์สติปัญญาของพระองค์พระคุณ และฤทธิเดชของพระองค์การทรงสถิตของพระองค์นั้นอยู่เหนือพวกเราและครอบครัวของเราเสมอไปขอบคุณพระองค์ที่เราอธิษฐานทั้งหมดทั้งสิ้นร่วมด้วยกันโดยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน พระเจ้าพระบิดาขอให้คำอธิษฐานและคำภาวนาของพวกเรานั้นเป็นเครื่องหอมบูชาผ่านทางพระเยซูคริสต์ไปถึงพระบิดาอาเมน ขอบคุณพระเจ้า ให้เรา กล่าวสรรเสริญฮาเลลูยากับพระเจ้าเจ็ดครั้งนะคะเป็นการขอบพระคุณในความรักของพระองค์พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณในความรักของพระองค์ที่ทรงมีต่อเราเราขอสรรเสริญพระองค์พระองค์ทรงคู่ควรที่จะได้รับคำสรรเสริญในนามพระเยซูคริสต์อาเมน ฮาเลลูยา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  พระเจ้าทรงแสนดีตลอดเวลาตลอดเวลาพระเจ้าทรงแสนดีค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ